สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้สวยด้วยทำเลดีด้วย ตัวบ้านก็สภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย เจ้าของแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหลัง สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับ แถมให้ทุกอย่างที่เห็นเลยครับ สวยสะอาดครับ ตกแต่งไว้อย่างดีทั้งภายนอกภายใน ภายนอกปูหินประดับที่เสาด้วย มีส่วนที่ปูกระเบื้องให้แล้วเต็มพื้นที่ และก็มีส่วนสนามหญ้าไว้จัดสวนหย่อมนั่งเล่น ตัวบ้านหลังใหญ่ครับกับพื้นที่เหลือๆเฟอร์นิเจอร์ครบ built-in ทั้งหลังหน้าต่างเหล็กดัดครบพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเฟอร์นิเจอร์แถมให้ครบทั้งหลัง ตามที่เห็นนี่เลยครับ ห้องน้ำสวยสะอาด มีให้ดูกันหลายรูปครับดูกันทั่วๆทั้งหลัง ห้องน้ำตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี ปูกระเบื้องถึงฝ้าเพดานเลยนะครับ ใช้วัสดุอย่างดี เจ้าของตั้งใจทำไว้อยู่เองครับ เลยใช้วัสดุอย่างดี ข้างฝาก็ติดวอลเปเปอร์ สวยหรู บันไดพื้นไม้ สวยงามครับ แปลงนี้อยู่โครงการแลนซีโอคลิปพระรามห้า ซอยวัดพระเงินครับ ซอยนี้เชื่อมต่อได้หลายเส้นทางครับ เข้าทะลุหัวซอยท้ายซอยได้ไม่ตัน ภายในมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตร พื้นที่ดิน ห้าสิบสองจุดสาม ตารางวา กับราคาเพียง ห้าล้านสามแสน บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับ เฟอร์นิเจอร์ก็แถมให้ทั้งหลัง ค่าโอนก็คนละครึ่งกับผู้ขายนะครับ ก็ตกไม่แพงนะครับค่าโอน เฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดเลย ทุกอย่างทั้งหลังที่เห็นในรูปเลยครับ บ้านหลังนี้เป็นหลังต้นซอยด้วยนะครับ ไม่ต้องเข้าซอยลึกหลังต้นโครงการเลย อยู่หลังที่สี่ ซอยสองครับ โครงการเข้ามาจากถนนสายกาญจนาสุพรรณแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง เป็นถนนเส้นหลักเชื่อมต่อได้หลายเส้นทาง ใกล้โลตัสบางใหญ่ ใกล้ตลาดต้นไม้ มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยนะครับ สามารถเปิด จี พี เอส ดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนกันก่อนได้นะครับ อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหา จี พี เอส ไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย แอร์เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างทางเจ้าของแถมให้หมดทุกอย่างเลยทีเดียว ท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย หลังนี้เจ้าของบ้านขายเองเลยนะครับ ราคาดีแน่นอนครับ ไม่แพงไม่ผ่านนายหน้า ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สนใจสามารถสายตรงเข้าไปได้ ติดต่อเจ้าของราคาเจ้าของเองได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ